สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาห้างกันใช่ไหมคะ นี่เรามาเจอว่ามีร้านในห้างเยอะมากเลย แล้วเราก็ไป ที แอนด์ ที มาด้วย นี่เราไปกินนี้มาเหรอไอวากินอะไรอ่ะ เอวาบอกเด็กๆก็กินได้เอาไปกินใน lunch time ใช่ไหมคะ แล้วก็ snack time ที่โรงเรียนได้นะ เพราะว่าที่แคนาดาเราต้องเตรียม lunch box ไปเองใช่ไหมคะ มีอยู่สามเวลานะ เวลาแรกก็คือเช้า snack time ตอนเช้า
แล้ว แล้วแล้วหยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวพูดเองเลย
ทีนี้เอาเปิดให้หนึ่งขวบสองขวบหรือว่าสามขวบกินได้เลย แต่ว่าว่าหกขวบแล้วเดี๋ยวให้อะไรเราจะกินได้อยู่
อร่อย อร่อยมากใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็เวลาที่ snack time มีหนึ่งครั้งตอนเช้า ตอนกลางวันพักกลางวันหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนบ่ายพักอีก snack time อีก แล้วก็กลับบ้านตอนบ่ายสามครึ่งนะคะ คือชอบร้านแบบนี้อ่ะ คือถ้าสมมติใครจะมาที่เอ่อแคนาดานะคะ แล้วหาแบบร้านเซลล์ ไม่รู้เขาเซลล์ตลอดหรือเปล่านะเมื่อผ่านมาก็คือเขาเซลล์ว่าคือเสื้ออะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับหน้าหนาวอ่ะ คล้ายๆแบบโคลัมเบีย ร้านที่เป็นร้านเด็กอีกร้านหนึ่งก็คือร้านนี้ค่ะ ชื่อว่า อ่า ไปดูกัน ไปชอบอยู่นะ The Children's Place คือลองซื้อไปแล้ว คือแบบว่าของเขาก็ดีอยู่ค่ะ ชอบอยู่ ก็คือมันโอเคอ่ะ เออ อร่อยไหมคะ ไป ซูเปอร์คิดไม่อร่อยหรอ ดีเนี่ยไม่สั่งเนาะ เมื่อกี้คือเขาให้ชิมนะคะ ก็เลยไปขอเขาชิม creamy กับซูเปอร์คิดมา creamy คาราเมลพี่พีกับซูเปอร์คิดมา โอ้เขาก็ให้ชิมเว้ย แล้วเป็นไงซูเปอร์คิดเป็นไงป๊าป๊าบอกแล้วไง ไม่อร่อย โอเค ก็เลยเลือก
เฉ ยๆ
เฉยๆ โอเค คือจริงๆไม่ว่ามันก็อร่อยแต่มันเป็นแบบลูกอมอะลูกอมมันไม่เข้าป๊อปคอร์นอะแต่ว่า creamy คาราเมล
ไม่มันคือรสผลไม้
อ๋อเหรอ
ผสมลูกอมด้วย
อ๋อเหรอ เออ โอเค แล้วก็ creamy คาราเมลมันอร่อย แบบหวานหวานปกติ ปกติ ร้านนี้เห็นคนซื้อเยอะมาก